สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำคอนเทนต์อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะใช้ของในคาเฟ่แมวอีกแล้ว คือมันไม่จบไม่สิ้นกับคาเฟ่แมวสักทีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเห่อมากเลยช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่ไง ก็เราจะขับรถไปอีกแล้วนะคะ คู่นี้เราจะลองใช้ Feather toy หรือว่าของเล่นขนนกนะคะ ที่อยู่ในคาเฟ่แมวเนี่ย มาเล่นกับสัตว์ตัวอื่นดูบ้าง อย่างเช่นสัตว์ในฟาร์ม หรือว่าน้องหมาอะไรแบบนี้นะคะทุกคน น้องหมาน้องแมวที่บ้านเนาะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงน้องจะเล่นของเล่นเราไหมนะทุกคน ก็โอเคเราก็จะขับรถไปอย่างนี้นะคะ ทุกคนขับแบบธรรมดาโลกจะไม่จำนะคะ ต้องขับแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะขับไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้ แป๊บนึง <laughs> รถค่อนข้างที่จะพังแล้วนะ ก็ขับไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนใกล้ถึงแล้วนะ เราก็ชอบขับชนนู่นชนนี่ไปนะคะ ทุกคน มาทุกคนใกล้ถึงคาเฟ่แล้วอีกนิดเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราก็ลองครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออกก็อยู่แต่คาเฟ่แมวนี่แหละทุกคน มาค่ะถึงคาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในคาเฟ่กัน แล้วก็จะไปซื้อของนะคะ ต้องใช้เงินซื้อด้วยนะคะทุกคน แล้วของเล่นก็เล่นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ นี่เลย Feather Toy นะคะ ก็คือ100 เยนนั่นเองนะคะ เราก็จะซื้อมาเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองเล่นกับน้องแมวที่คาเฟ่ก่อนนะ พอเรากดวางนะคะ น้องแมวก็จะเล่นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเห็นไหม เราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราเอาไปเล่นกับสัตว์ตัวอื่นบ้างที่ไม่ใช่น้องแมวในคาเฟ่เนี่ย น้องจะเล่นแบบนี้หรือเปล่านะทุกคน น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ของเล่นนี้คือแบบเอาใจสายแบบทาสแมวสุดๆเลยนะคะ เราวาร์ปไปที่บ้านเราเลยนะคะ บ้านเกิร์ลนะคะ โฮมเกิร์ลนะ ก็เป็นบ้านเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มาเล่นกับน้องแมวตัวนี้กัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ลองกดเล่นดูนะคะ กดไปที่ไอเทมได้เลยนะคะ เฮ้ย สักครู่นะทุกคน กดที่ไอเทมได้เลยแล้วก็วางนะคะ หาจังหวะก่อน อุ๊ย ทุกคน ปรากฏว่าน้องเล่นค่ะ นี่เลย น้องก็จะเล่นตะปบแบบนี้เลยนะคะ ตอนแรกไม่คิดว่าน้องจะเล่นนะ เพราะคิดว่าแบบได้แค่แมวในคาเฟ่นะคะ สรุปคือได้หมดเลยนะคะ น่ารักมากเลย ดูดิ ทุกคนคือน้องดูซนๆยังไงไม่รู้ สรุปก็คือได้นะคะ ทุกคน น้องแมวตัวนี้นะคะ เอาเดี๋ยวน้องเดินไปไหนแล้วนะ ทุกคน <laughs> น้องเดินไปไหนไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราลองไปที่บ้านของบอยบ้างนะคะ ก็คือไปหาน้องหมานั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าน้องหมาจะเล่นหรือเปล่านะคะ ลองไปกันทุกคน นี่เลยว้าไปอย่างนี้เลยนะคะ เราก็จะปรับแสงให้เห็นชัดนะคะ ทุกคน เข้าไปในห้อง เอ้ย เข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็เล่น นี่เลยน้องหมานั่งอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะวางไอเทมเลยนะคะ เอา สรุป <laughs> น้องไม่เล่นค่ะทุกคน คือไม่มีท่าทีว่าน้องจะเล่นเลย ดูยืนมองเราแบบนี้ด้วยนะ นั่งหน่อย สรุปน้องไม่เล่นนะคะทุกคน โอ้ย เสียดายมากเลยอ่ะ ถ้าน้องเล่นจะน่ารักกว่านี้อีกนะ เสียดายอ่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกับซากุระฟาร์มบ้างก็คือสัตว์ในฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสัตว์ตัวเล็กๆก่อนนะคะ ก็คือไก่นั่นเองนะ ไม่รู้ไก่จะเล่นหรือเปล่าลองวางดู ไอเทม นี่ซื้อมาหลายอันเลย ไม่เห็นมีตัวไหนเล่นเลย ไก่ไม่เห็นเล่นเลยทุกคน สรุปก็คือไก่ไม่เล่นนะคะ ทุกคน แต่ว่ามุมนี้มันก็น่ารักเหมือนกันนะ ดูดิทุกคนมุมนี้น่ารักมาก ก็คือว่า เราคิดว่าตัวอื่นก็ไม่น่าเล่นแล้วล่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะทดลองให้หมดทุกตัวนะคะ เมื่อกี้ไก่มันวิ่งตามเราอะ แล้วก็แพะนะคะ แพะหรือแกะไม่รู้แพะ นี่ไม่เล่นเหมือนเดิม โอเค จบแล้ว <laughs> วิ่งหนีไปด้วยนะ แล้วก็มาวัวต่อนะคะ เฮ้ย ทุกคนไม่มีท่าทีอะไรเลย มาตัวสุดท้ายน้องหมูนะคะ ไม่ได้ก็คือจบคลิปนั่นแหละ สรุปไม่ได้นะคะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะกับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย